สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ที่ 6 กันยายน 2567 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขาย 3 รายการนะคะ เริ่มที่รายการแรกนะคะ โครงสยามคูโบต้า NC 131 เกียร์กลางนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าเพิ่มล้อซิ่งเพิ่มบังโคลนนะคะ โครงแปลงดุมล้อแปลงลูกกลิ้งขึ้นสายพานเบรกนอกวินหน้า 8 นะคะ คันนี้ลูกค้าจากอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เดินทางมาสั่งซื้อสินค้าที่ร้านของเราเลยนะคะ มาอุดหนุนสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับโครงนะคะ ราคาเฉพาะโครงอยู่ที่ 24,500 นะคะ แปลงดุมล้อลูกกลิ้งขึ้นสายพานเบรกนอกวินหน้า 8 นะคะ ถ้าบังโคลนเพิ่ม 5,500 ล้อซิ่งเพิ่ม 5,500 นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกมากๆเลยนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเราเลยนะคะ สนใจสินค้าคันไหนนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ร้านตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรเข้ามาสอบถามนะคะ แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมสินค้าตัวจริงกันก่อนได้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับโครงสยามคูโบต้าเรายังมีให้เลือกอีกหลายคันเลยนะคะ นี่นะคะ สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานมีรับประกันให้นะคะ ลูกค้า อันนี้ลูกค้าบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เดินทางมารับสินค้าเองที่ร้านนะคะแล้วก็มาเริ่มที่รายการที่2นะคะ รายการที่ 2 ก็โครงสยามคูโบต้าเหมือนกันนะคะคันนี้นะคะโครงสยามคูโบต้า NC 131 เกียร์กลางนะคะ แปลงดุมล้อเหมือนกัน แปลงลูกกลิ้งขึ้นสายพานเบรกนอกวินหน้า 8 นะคะ คันนี้นะคะลูกค้าจากอำเภอขานุวรรักษ์บุรีนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรของเรานี่เองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าจากร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะสำหรับราคานะคะ แปลงดุมล้อแปลงลูกกลิ้งขึ้นสายพานเบรกนอกวินหน้า 8 สยามคูโบต้านะคะ จะอยู่ที่ 24,500 บาท เฉพาะโครงนะคะ 24,500 บาทนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วเหมือนกันนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรของเรามากๆเลยนะคะอุตส่าห์เดินทางมารับสินค้าเองถึงร้านของเราเลยนะคะ จะมาดูสินค้าตัวจริงลูกค้าปักหมุดได้เลยนะคะชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ นี่นะคะ ลูกค้าเดินทางมารับสินค้าเองที่ร้านของเรานะคะ รายการที่2นะคะกับโครงสยามคูโบต้านะคะ NC 131 เกียร์กลางแปลงดุมล้อแปลงลูกกลิ้งขึ้นสายพานเบรกนอกวินหน้า 8 นะคะ สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ มีรับประกันหลังการขายให้นะคะ แล้วก็มาเริ่มที่รายการที่ 3 นะคะ กับโครงสยามคูโบต้านะคะ NC 131 คันนี้เป็นเสื้อ SCI นะคะ คันนี้เป็นหางเลสนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ หางเลสจะอยู่ที่ 25,000 นะคะ 25,000 แปลงดุมล้อ แปลงลูกกลิ้งขึ้นสายพานเบรกนอกวินหน้า8ให้เหมือนกันนะคะ แต่คันนี้จะเป็นหางเลสนะคะ คันนี้ลูกค้าจากอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ลูกค้าจากอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเราเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้จะอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ 25,000 บาทนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วเหมือนกันนะคะ กับโครงสยามคูโบต้า คันนี้นะคะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งให้นะคะ ถ้าเป็นใกล้เคียงจังหวัดกำแพงเพชรทางร้านจะจัดส่งเองให้ลูกค้าช่วยแค่ค่าน้ำมัน แต่ถ้าเกิดเป็นคนละภาคจะจ้างเป็นขนส่งเอกชนไปนะคะ เขาคิดตามระยะทางกิโลละ 10 บาทนะคะ ตามระยะทางกิโลละ 10 บาทนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าแล้วก็ค่าจัดส่งได้เลยนะคะ 094 602 2291 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ